ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะลีโอเนลเมสซี่นะคะได้บอกว่า อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยจะเป็นสโมสรสุดท้ายของเขานะคะก่อนที่เขาเนี่ยจะแขวนสตั๊ดค่ะ ซึ่งลีโอเนลเมสซี่นะคะได้ย้ายมาค้าแข่งกับทางอินเตอร์ไมอามี่นะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าเวลาแห่งการค้าแข่งของเขาเนี่ยเหลืออีกไม่นานแล้วนะคะ และคงจะเล่นให้กับต้นสังกัดปัจจุบันเป็นสโมสรสุดท้ายค่ะ และลีโอเนลเมสซี่นะคะก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าผมคิดว่าอินเตอร์ไมอาอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยคงจะเป็นสโมสรสุดท้ายในอาชีพในอาชีพนักฟุตบอลของผมนะคะ ผมยังไม่พร้อมจะเลิกเล่นฟุตบอล ผมทำมาทั้งชีวิต ผมรักการเล่นฟุตบอล มีความกลัวอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ว่าทุกอย่างจะจบลง ผมรู้ว่าเวลานั้นเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้ว แต่ตอนนี้ผมยังอยากมีช่วงเวลาที่ดีค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ อาร์ บี ไลป์ซิก นะคะ ประกาศยืนยันต่อสัญญานะคะ เบนจามินเซสโกนะคะ กองหน้าดาวรุ่งไปอีก ห้า ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตัวของเบนจามินเซสโกนะคะ มาร่วมทีมไลป์ซิกเนี่ย ก่อนที่จะโชว์ฟอร์มกดไปทั้งหมด สิบแปด ประตูนะคะ กับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนามนะคะ สี่สิบสอง เกมรวมทุกรายการ โดยเป็นการมีส่วนร่วมทำประตูถึง สิบสาม ประตูจาก สิบหก เกมหลังสุดนะคะ ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่ในยุโรปเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีกกับทั้งเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอาร์เซนอลนะคะ ที่ต่างต้องการกองหน้าคนใหม่ไปร่วมทีม โดยที่สัญญาฉบับใหม่ของเซสโก้เนี่ยจะถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะคะ มีข้อตกลงกันด้วยนะคะว่าอาจมีโอกาสย้ายทีมได้ในปี สองพันยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ที่จะเกิดขึ้นค่ะ โจเซ่ มูรินโญ่นะคะ ได้เอ่ยชมนะคะ แฮร์รี่เคนนะคะ ว่าเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบทุกด้านนะคะ ขาดแต่การคว้าแชมป์เท่านั้นค่ะ ซึ่งโจเซ่ มูรินโญ่นะคะ เคยร่วมงานกับแฮร์รี่เคนนะคะ เมื่อตอนที่ทั้งคู่เรียนอยู่ท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยกันนะคะ ซึ่งทางโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยก็ได้ชมอดีตลูกทีมนะคะ ว่าเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์ติดเพียงอยู่อย่างเดียวนะคะ ก็คือยังไม่เคยคว้าแชมป์มาเติมเต็มอาชีพค้าแข้งให้สมบูรณ์ได้ค่ะ ซึ่งโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์และสมบูรณ์แบบ เขายิงประตูได้ทุกจุดของสนามและเขาเนี่ยไม่เห็นแก่ตัวนะคะ เขาแอสซิสต์ถอยลงต่ำสร้างเกม pressing และช่วยเกมรับได้ สิ่งเดียวที่เขาขาดไปคือถ้วยรางวัลนะคะ เขาเป็นลูกทีมของผมที่สเปอร์ และเขาคว้าผมเกือบคว้าแชมป์ร่วมกับเขา แต่ก็มาถูกปลดที่เหลืออีก หก วันจะถึงนัดชิงชนะเลิศค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันเลยนะคะ ยูเวนตุสนะคะ ได้แต่งตั้งเดียโก้มอตตานะคะ ให้เป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ยูเวนตุสนะคะ ได้แยกทางกับโค้ชคนเก่าไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็ทำให้ก่อนจะตัดสินใจเนี่ยแต่งตั้งมอตตานะคะ ขึ้นมาเป็น เฮดโค้ชคนใหม่นะคะ โดยที่เขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโบโลญญานะคะ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นนายใหญ่คนใหม่นะคะ โดยเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ และมอตต้านะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ ว่าผมมีความสุขมากที่ได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างยูเวนตุสนะคะ ผมอยากขอบคุณที่ไว้วางใจในตัวผม ผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดให้แฟนๆของยูเวนตุสเนี่ยภูมิใจ ซึ่งสำหรับเดียโกมอตต้านะคะได้รับชื่อเสียงชื่นชมอย่างมากจากการพาโบโลญญานะคะจบอันดับที่ ห้า ในเซเรียอานะคะฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คว้าตั๋วไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ มาปิดจบด้วยข่าวของไทยลีกกันอีกตามเคยนะคะ สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะ ได้ประกาศต่อสัญญากับเฟดดี้ อาวาเรสนะคะ กองกลางนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ โดยที่เฟดดี้ อาวาเรสนะคะ กล่าวถึงความรู้สึกหลังได้ค้าแข้งในถิ่น บี จี Stadium นะคะ ต่อไป ว่าผมรู้สึกยินดีที่อยู่ที่ได้อยู่กับสโมสรต่อไปนะคะ ผมมาที่นี่ด้วยความท้าทาย และผมยังมีสิ่งนั้นอยู่เสมอนะคะ ผมต้องการที่จะพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ให้ได้ในฤดูกาลนี้ และฤดูกาลต่อไป บี จี ปทุมเนี่ยจะเป็นทีมที่มีความพร้อมทุกอย่างนะคะ ทั้งนักเตะและก็การจัดการภายในทีม ซึ่งผมดีใจมากที่จะได้อยู่ที่นี่ต่อไปและหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยทีมเนี่ยเดินหน้าคว้าแชมป์ในซีซั่นหน้าค่ะ ซึ่งเฟรดดี้ อาวาเรสเนี่ยก็ก็ย้ายมาร่วมทัพ The Rabbit นะคะในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ด้วยการลงสนามนะคะไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัด ยิงได้ทั้งหมด หก ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์นะคะ รวมทุกรายการก่อนที่จะต่อสัญญาพร้อมอยู่ช่วยทีมในฤดูกาลต่อไปค่ะ ในขณะที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะ ยังเหลือโปรแกรมลงสนามให้กับศึกฟุตบอลถ้วยรีโวคัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นัดชิงชนะเลิศที่พบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งจะแข่งในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนปีนี้นะคะ เวลา เวลา หกโมงเย็นที่สนามมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ ใครที่อยากจะไปดูเนี่ยก็สามารถซื้อตั๋วไปดูที่หน้าสนามได้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถดูผ่านทางทีวีได้นะคะ อย่าลืมนะคะส่งเสียงเชียร์ให้กับนักเตะกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดหรือว่าเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย